นปูนขับด้วยพี่พาวขับด้วยขับด้วยขับด้วย เออ ว้า ปูนปูน ปูนปูน ขับมือเดียวด้วยโอ้ ขับมือเดียวด้วยอย่างเก๋าอ่ะ อย่างเก๋าอ่ะขับมือเดียวด้วยพี่บ่าวเท่เกินไปแล้ว พี่บ่าวจะเท่เกินไปแล้วลูกขับมือเดียวเหรอโอ้โหโอ้โหหมุนใหญ่หมุนใหญ่โอ้โหโบกมือทักทายประชาชนแล้วพาโบกมือโบกมือโบกมือเร็ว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  โอ้โหโอ้โหหมุนมือเดียวนี่ นี่เป็นไงล่ะยืนด้วยเป็นไงอันเนอะอันเนอะ น้องพาวเป็นแสบจริงๆ อ๋อหนอพ่อหนอ อ๋อ อ๋อ ขับมือเดียวด้วยอย่างเก่าอ่ะ พาแม่เที่ยวได้แล้วมั้งว้าว โอ้เออเออ อาจูสอนและอาจูสอนหมุนนะอะหมุนหมุนหมุนอะหมุนหมุนหมุนอะหมุนแล้วหมุนตามจูหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนแล้วหมุนเออ